ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับสมาคมมะเร็งนรีเวชไทย จัดแคมเปญ HPV Pride Month No HPV No Limit ชีวิตไม่สะดุดถึงวันหยุด HPV ได้นักแสดงหนุ่มสุดฮอตบุ๋น เปรม กร Proxie ส่งความห่วงใยพร้อมชวนร่วมขบวนแสดงพลังในแคมเปญเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องของเชื้อ HPV ที่จะสามารถพัฒนากลายเป็นโรคหูดหงอนไก่หรือมะเร็งต่างๆได้ในอนาคต
ค่ะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ โครงการวันนี้ค่ะเป็นโครงการที่สมาคมมะเร็งนรีเวชนะคะ จัดร่วมกับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะซึ่งเราจัดต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่7แล้วค่ะนะคะเพราะว่าเราเห็นความสำคัญของเรื่องของ HPV นะคะ
ก็ HPV นะครับ ชื่อเต็มก็คือ Human Papilloma Virus อันนี้เป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะจริงๆมันมีเยอะแยะเลยแต่สมัยก่อนความรู้เราคือเป็นสาเหตุเกือบ 100% ของมะเร็งปากมดลูก สั้นๆเลยวันนี้ที่มาเนี่ยปัจจุบันองค์ความรู้เนี่ยมันมากกว่าเดิม เชื้อ HPV ไม่ได้เกิดมะเร็งปากมดลูกเท่านั้นยัง เป็นมะเร็งที่เกี่ยวกับอวัยวะเพศรอบๆ ไม่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็ปากช่องคลอดช่องคลอดถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นอวัยวะเพศชายหรือรูก้นด้วย
อืม
ปัจจุบันพฤติกรรมทางเพศเราเปลี่ยนไปจากสมัยก่อน เรามีทั้งเรื่องของ oral sex ที่บางทีตอนนี้เชื้อ HPV จากข้างล่างก็ขึ้นมาข้างบนได้ด้วยนะ
อ่า
ก็ทำให้เป็นส่วนหนึ่งของมะเร็งช่องปากและลำคอ นั้นจริงๆที่เราเน้นเลยวันนี้เป็นที่มาของงาน HPV Pride Month นะ No HPV No Limit ชีวิตไม่สะดุดถึงวันหยุด HPV เนี่ย
ครับ
ก็อยากสร้างความรู้ความตระหนักเกี่ยวกับเชื้อตัวนี้นอกจากผู้หญิงแล้วรวมไปถึงทุกเพศทุกวัยด้วยซ้ำนะครับรวมถึงกลุ่มเพศหลากหลายทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการป้องกันการติดเชื้อ HPV และนำไปสู่มะเร็งดังกล่าวด้วย
ไม่อยากให้เกิดโรคเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการคือ1คือป้องกันเลยค่ะ ป้องกันเริ่มด้วยตัวเองเนาะเปลี่ยนพฤติกรรมซะแทนที่จะนับ1 2 3 4 5เนี่ยก็อาจจะเหลือแค่1นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการป้องกันนะคะ ฉีดวัคซีนป้องกันค่ะ แล้วหลังจากฉีดวัคซีนป้องกันเสร็จอีกทางหนึ่งก็คือตรวจคัดกรองค่ะ เพื่อให้เจอตอนที่มันเริ่มจริงๆเลย อย่าให้มันเป็นเยอะแยะแล้วรักษาก็จะได้ผลน้อยลงอะ
จริงๆจริงๆไม่ใช่เฉพาะราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ อย่างวัคซีน HPV เอาง่ายๆตอนนี้ในเป็นสิทธิบัตรของเด็กอายุเด็กป .5 ผู้หญิงทุกคนเนาะจริงๆเราอยากให้ผู้ชายรวมถึงทุกเพศได้ฉีดแต่ตอนนี้ของรัฐบาลเนี่ยจัดประมาณป .5 นะก็จะได้หลังจากนี้แต่ถ้าอายุมากกว่านั้นมีคำถามมาอันนี้ต้องจ่ายเองก่อนนะครับแต่หลังจากนี้เด็กไทยก็คิดว่าหวังว่าจะได้สวัสดิการนี้ตลอดไป
ครับผมก็สามารถป้องกันได้ดีมากขึ้นนะครับผม
ใช่ครับ
ส่วนใครที่แบบอาจจะอายุเกินไปแล้วก็ยังสามารถฉีดได้เหมือนกันนะครับผมก็รู้ก่อนรักษาก่อนนะครับผมหายก่อนด้วยใช่ครับผมก็
ใช่ครับ
อยากเชิญชวนทุกคนนะครับผมพาลูกพาหลานหรือพาตัวเองนั่นแหละครับมาฉีดดีกว่าครับผมเพื่อป้องกันไว้นะครับ
มาฉีดวัคซีนไว้ก่อนเพราะว่าเชื้อ HPV เนี่ยมันไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลยเราแค่ไม่รู้เหมือนกันวันนี้เราก็ได้มาความรู้ด้วยก็จะได้ให้คนไปฉีดครับ